สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ความในใจบัวขาวหนักอกที่สุดในชีวิตเจอ อเล็กซานเดอร์ ย้ำรอดูสดบทเก๋าได้จริงไหม บัวขาวบัญชาเมฆเผยความในใจ รับหนักอกที่สุดในชีวิต จ่อเจอ อเล็กซานเดอร์ กำปั้นหนุ่มจากยูเครน ย้ำเขาไม่มีอะไรจะเสีย แต่ผมมีเดิมพันทั้งชื่อเสียงและตำนาน ลั่นแฟนมวยเตรียมรอดู สดจะบทเก๋าได้จริงไหม เป็นอีกหนึ่งไฟท์สุดมันที่กำลังจะระเบิดขึ้นกับรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์บนเวทีมวยราชดำเนินวันที่ เก้า ธันวาคม นี้ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับอเล็กซานเดอร์ เยฟิเมโก จากยูเครนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ลั่นเอาไว้ว่าจะล้มบัวขาวให้จงได้ ในเรื่องนี้ทำเอานักชกระดับตำนานของไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆได้ออกมาโพสต์เผยความในใจผ่านแฟนเพจระบุว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียเลยแต่กับผมชื่อเสียงตำนานทุกอย่างอาจจะจบลงเพียงข้ามคืน ตลอดชีวิตที่ผมชกมาหลายปีมีหลายครั้งมากเลยที่ผมได้พบเจอกับบทเรียนต่างๆที่สอนให้ผมรู้ว่าเราไม่ควรประมาทคู่ชกชาวต่างชาติเด็ดขาด เพราะปกติพวกนักมวยต่างชาติเขาก็ได้เปรียบเราอยู่แล้วในเรื่องของสรีระตามธรรมชาติ แล้วพอยุคสมัยเปลี่ยนไปมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา ศาสตร์มวยไทยเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ความอันตรายของคนพวกนี้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ไหนจะระเบียบวินัยของพวกเขาที่เคร่งครัดเอามากๆ แม้ไม่ใช่กีฬาประจำชาติของพวกเขา แต่พวกเขาก็พัฒนาตัวเองไม่หยุดจนหลายๆคนกลายเป็นตำนานระดับโลกไปแล้ว ลำพังเรื่องประสบการณ์อันนี้ไม่ห่วงหรอก เพราะว่าผมผ่านมวยมาเป็นร้อยๆไฟท์เจอมาแล้วมากมายหลายประเภท แต่ประเด็นคือตอนนี้มันไม่เด็กๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว ถามว่าหนักใจกับไฟท์วันที่ เก้า ธันวาคมนี้ไหม หนักใจแน่นอน เพราะว่าอเล็กซานเดอร์ เยฟิเมงโก ดูทรงแล้วเป็นนักมวยที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก มีสีหน้าแววตา มุ่งมั่น เป็นแชมป์โลกสมัครเล่น ตั้งแต่เด็กๆ กำลังสด กำลังหนุ่ม ถ้าเขาล้มผมได้ ก็จะแจ้งเกิดเป็นสตาร์ดังทันที มีเท่าไหร่ใส่สุดแน่นอน เขาไม่มีอะไรจะเสียเลย นักมวยแบบนี้แหละ ที่หลายๆคนเขาหนีกัน อีกอย่างคือคนยูเครนแบบนี้ ระเบียบวินัยและฝีไม้ลายมือไม่ต้องห่วง ชาตินักรบอย่างพวกเขาโหดกันทุกคน ในวงการมวยไม่ว่าจะมวยอะไรก็แล้วแต่ ล้วนมียอดมวยชาวยูเครนทั้งนั้น แล้วดูสิผมอายุ สี่สิบ แล้วแต่อเล็กซานเดอร์เขายังอายุแค่ ยี่สิบ ภาษามวยคือพูดได้เลยว่ากำลังอยู่ในช่วงพีคหลายๆ คนบอกว่าผมกินกระดูกอ่อนถามจริงเถอะว่าคิดแบบนี้จริงดิ ต่างชาติทุกวันนี้เขาฝึกมวยมาตั้งแต่เด็กเหมือนเรานะ และอเล็กซานเดอร์ก็เคยลงแข่งขันรายการระดับโลก จนได้เหรียญรางวัลมาเพียบ แค่เพราะคุณไม่คุ้นชื่อเขาไม่ได้หมายความว่าเราจะประมาทเขาได้นะ รางวัลพวกนี้เขาได้มาเพราะฝีมือล้วนๆ เอาเป็นว่าวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ที่เวทีราชดำเนิน ผมจะทุ่มให้สุดฝีมือไปเลย ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็จะทำให้ดีที่สุด ดูซิว่าสดจะบดเก๋าได้จริงๆไหม สดไม่สดเดี๋ยวรู้กัน ขอขอบคุณแหล่งข่าว Daily News ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ